ดึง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 
แม่คะ แม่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  แม่เครื่องบินจรวดน้อย
โอ้ยจริงๆด้วยนั่นไงเครื่องบิน
แม่ เครื่องบินจรวดน้อย
ขวัญข้าวทำไมตาดี
เครื่องบินจรวด
ไงมาดูน้องทำไม
เครื่องบิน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  ถ้าเป็นเครื่องบิน น้อย เครื่องบินเขาจะไปที่กรุงเทพ งั้นหนูขอเขียนก่อน เขาทำอะไรดูด้วยเอาก็ถ่ายวิดีโอ น้องๆ
มันจะล้มหัวใส่
โอเคค่ะทุกคนใครเคย อันนี้นะคะ
ขวัญข้าวเห็นพระจันทร์ไหม
ดู แม่หมูกำลังพาน้องทำอะไรอยู่นะคะดูแม่หมูออยนะคะ แม่
อย่าเอาของแม่ไป
พ่อ เอาผมมานี่หน่อย แม่พ่อจะเป็นกระเทย พ่อเอาผมมานี่หน่อย ดูค่ะดูหอยทากนะคะทุกคน หอยทากนะคะเนี่ย
หอยทากไม่ใช่หอยทากอย่าเหยียบขี้หมา <laughs> กอข้าว
อี ไม่ใช่ขี้หมานะคะทุกคนนี่มันคือ
ไหนอะ
ถนนเนี่ยหอยทาก
ทากไม่ใช่ทาก
หอยทากหอยทากน้อย ทุกคนคะดูสิถ้ามานั่งตรงนี้เห็นวิวเยอะมากเลยค่ะทุกคน มันไปเดินถนน
ทุกคนคะ
ทุกคนคะใคร เคยมาเที่ยวภูเขากันบ้างคะคอมเมนต์ด้วยนะคะ
อุ้ยมาดูหอยทาก